นำกันพู้นล่ะ
ไม่ได้500-600ตัวนี้
ได้ส่ำนี้
การลงทุนคือลงแห้งนี่สิเนี่ยยายเนาะแม่นบ่
ก็ลงอยู่ดอกลงแรงลงนี่ล่ะ
ลงแห้งกับลงการดูแลลกหญ้าลกในออก
เออก็ส่ำนี้ล่ะ
ก็พอได้ใช้อยู่ตัวนี้เนาะ
เราก็บ่ได้อันนี้บ่ได้ดอกยามเราว่างมันแดดเราก็บ่เฮ็ดฝนตกเราก็บ่เฮ็ดเราเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงอากาศเย็นๆเฮ็ดก็ประสาผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดไป
ครับ อากาศเย็นๆเฮ็ด ผู้เฒ่ามีเงินเลยนี่ <laughs> พอได้ซื้อขนมให้หลานกิน
อย่าเว้า อย่าเว้าอย่าเว้าถึงต้นแหน่ผู้สาแหน่
นี่แหละคือ สรรพคุณหลักของบักพริกเขือมันสิทน
ไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยใส่โอ่งนี่โอ้แสดงว่าตอนนั้นเฮามานั่นยังบ่ทันได้เป็นนั่นเนาะยายเนาะ
อืม
เพิ่นเอาขยะ
เปลี่ยน
บักเขือก็งามเด้อยายเนาะ
อืม
บักเขืองามอยู่
อืม
กำลังออกดอกออกผล ผลผักหอมช่วงหน้าฝนนี่ปลูกยากปลูกหยังก็ยาก คุณยายใดเพิ่นนั่งอยู่พุ่นครับเดี๋ยวไปหาเพิ่น สุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้ก็มาชมแปลงผักนานๆทีครับเพราะว่าภารกิจช่วงนี้ อยากมามากๆแต่ว่า ติดฝนฝนดีครับเนาะยายเนาะ
ฝนดีเด้อปีนี้
ฝนปีนี้ดีคักเด้ตกแห้งท่วมพร้อมบางคน <laughs> สุดยอดครับเนี่ยผักยายคุณยายใดครับเบิ่งพูดผัก บักเขือ หอมหอมร่วมแล้วเป็นขายช่วงนี้ครับคนที่พ่อได้ขายก็ผักกาดได้ไปเบิ่งว่าเป็น เราเฮ็ดจังไดในช่วงนี้หน้าฝนเฮ็ดลำบากเด้ เอาสวัสดีคุณยายใดเอาสวัสดีซะก่อนเพื่อจะเป็นข้าเจ้างานเพื่อจะพักไปขาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลกผักกาดไปขาย
ผักยังไรยาย
ผักกาดหน่อย
ผักกาดหน่อย เพิ่นปลูกใส่หินแห่มันก็งามมันบ่หึมน้ำเนาะน้ำมันผ่านดี
ผักกาดหน่อย ราคาก็พอฟังแหน่อยู่ไคอยู่
โอ้ยยามนี่มันปลูก
ยามนี้
ผักกาดได้ดีกะ
ยามมันเฮ็ดยาก
มันก็ปลูกผักกาดได้ดีกะแจ๋วแล้ว ได้ขายย้อนคนมักเด้อนี่เนาะกับป่นกับแจ่ว
งานผักกาด อืมอืม
บ่แม่นถอนมาแต่เช้าพุ่นปานนั้น
ออกมาแต่เช้าก็มาถอนอยู่นี่แหล้วถอนแล้วก็มาล้าง
เพิ่นกะว่าเพิ่นสิไปขายมื้อนี้เด้อเนาะ
วันนี้วันตลาดนัดคลองถมมื้อนี้
วันตลาดเด้อเนาะ โอ้ ซ้ำใดละยายเอาไปขาย10 บาทบ่ยายเฮ็ดจังได
กำลังมัดอยู่นะมัดละ10 บาท
มาละ10แล้วคันมาละหาบ่ได้ดอกผักแพงยามนี้มันบ่ผักหน้าหนาวเนาะ
<laughs> บ่มีดอก 5 บาทยามนี้ <laughs> ก็เลยเฮ็ด
ราคามันก็ดี
เราก็ค่อยหดค่อยอันนี้เอาแล้ว
หน้าฝนนี่ยายคือสิปลูกบักเขือ
เมียนเอา
บักเขือกำลังงามเลยยายเนาะ
อืมน้องพิมพ์
หอมรวม
หาแม่
หอมรวมหอมรวมก็สิเฮ็ดได้อยู่สะระแหน่เฮาเป็นจังได
อืม แล้วเนี่ยก็กำลังปลูก
มีพิษฝนบ่เจอพิษฝนจักหน่อยเด้อนี่เนาะ
กำลังอยู่กำลังขึ้น
กำลังขึ้นแต่ว่าก็สิหายากเลยผักสะระแหน่
เปลี่ยนแปลงใหม่ เฮ็ดใหม่เริ่มเปลี่ยนดินเพิ่นใหม่หั้นนะ
เริ่มเปลี่ยนดินมันบ่
เฮ็ดใหม่ มันเก่าแล้วมันหม่มปีแล้ว
ผักกาดอันนี้ผักเขาเป็นผักกาดยังไง
ผักกาดน้อยผักกาดขาวน้อยเรานี่ล่ะ
ได้ ก็คือปลูกประมาณจังมื้อจังสิได้ขาย
มัดละ10 บาทโอ้ย20กว่ามื้อนี่ล่ะ20มื้อ
นี่ ผักกาดเจ้ามือโอ้ยอันหอม
20 วัน
อันผักกาดครับ
ผักบัวก็เอามา2ถังเด้หั่นบ่เอาหลายเอาไปซ้ำนั่นล่ะ
ทำนั่นแหละเนาะพอได้ขาย
ขายอยู่ดอกหมู่มื้อ
คัน เพิ่นอยากไปขายดิเนาะ
<laughs> ความอยากของมนุษย์
ก็อยาก
อยากไป
มัดโอ้ตะไคร้ มัดจักบาทอันนี้พ่อใหญ่
มาละ10บาทคือกันนั่นแหละ
มาละ10 บาทบู๊ยบักใหญ่ใส่เบิ่งจับให้ผมเบิ่งเด้อตึง อันลุงอันยกให้ผมเบิ่งนี่10 บาทนะบาทคืออะไรแท้
10 บาทโลด
ปลูกเอง
ผู้ซื้อจังบ่นี่เขาปลูกเองดอกเขาบ่ได้ซื้อ
เนี่ยเขาปลูก10 บาทมันก็พอซื้อแล้ว ผู้ปลูกส่วนที่ได้ไงซ้ำนี่เด้อ เอา50 บาทพ่อบ่ นี่ ตะไคร้
<laughs>
เนี่ยจังซี่แหละเนาะ
อย่างละเล็กละน้อย
ผักงามอยู่ตลอดนะยายเนาะ
งามอยู่
ฟังพุ่นเพิ่นก็ปลูก ผักใส่ ข้างนอกพุ่นก็สิเป็นผักหอมคือเก่าหอมบ่ถึก
ผักหอมมันล่ะ
หึมฝนมันบ่ยาย
บ่ได้หื้อเฮาใส่กระถาง
ใส่กระถาง
ฝนตกแห้งก็แห้งโลดบ่ย้านใส่กระถาง
โอ้คันใส่กระถางติมาโลดบ่
มันต้อง ใส่เทคนิคในการปลูกก็สิปลูกใส่ดินคือเก่าก็บ่ได้เด้มันเพราะว่า
คันใส่ดินบ่ได้มันบ่ยายเปื่อยเลยมันบ่
มันเหลืองมันเปื่อยต้องใส่เทคนิคในการปลูก
ช่วงนี้ก็สิแพงเด้แม่นบ่
ก็พอฟังอยู่ราคา
แล้วเขาเจ้าขายโลเท่าใดหอมเดี๋ยวนี้
แต่น้องไปว่ามันโลจะมันละ80พุ่นบ่
คุณดา80 บาท ฟังพูดทั้งแปลงทั้ง ให้หน้าพุ่นปลูกยังบ่ได้ล่ะเนาะยายเนาะ
ให้หน้าใส่
ได้แต่ข้าวอย่างเดียวเนาะ
ให้หน้าน่ะบ่ ให้หน้าใส่แต่เขา
ได้ใส่แต่ข้าวอย่างเดียว
คันใส่ข้าวดอดอกจังได๋เกี่ยวข้าวดอออกก็ปลูกของคือเก่าหั่นล่ะ
พูดเอาพักยายเพิ่นคักแต่ วิธีการปลูกกับช่วงนี้ก็ต้องประคองไว้นะยายเนาะ
คล้องไว้ซะก่อน
บักเขือยายปลูกโดนไปแล้วนะฮะ
บักเขือปลูกวันที่1พฤษภา
1 พฤษภา มันจะได้เหมาะพฤษภาเดือนกว่าอะไรตอนนี้เนาะยายเนาะ
กลัวแล้วกำลังเริ่มเป็นดอกเลยเด้ล่ะ
กำลังออกดอกกันผมว่า
กำลังออกดอกแล้ว
ช่วงฝนนี่ ผมคิดว่าน่าจะปลูกบักเขือนี่ก็จะได้ย้อนเดี๋ยวเนาะยายเนาะมันบ่ได้หดน้ำเนาะ
บ่ได้รดน้ำ
หนึ่งบ่ได้หดน้ำก็สู้น้ำฝนได้ เพราะว่า
ฝนเขาก็
ก็มีหึมอยู่หน่อยมีรากเน่าคือกัน
ออก อุ้มอยู่ มีอยู่เด้ล่ะเห็นอยู่เห็นอยู่รากเน่าอยู่โคนเน่าอยู่
มีรากเน่าอยู่แต่ว่าก็อยู่ได้
มันก็ปลูกอยู่
โอ้ยายกับพ่อปลูกอยู่มันบ่ผม มาทางฟังทางนั้นน่ะผักมีบ่มีเลยได้ยาย
อยู่ไส
ช่วงฟังทางพูดทางหนองกัน น้ำท่วมหมดเลย
โอ้
น้ำพังโคนพายุเข้าช่วงนึงกันเบิดเลยบ่มีผักบอกยังไงหาเบิ่งยากยากอยู่
แม่น
คันบ่โน่นอีหลีนี่ คือยังเฮานี่ตามช่วง หน้าแล้งเนี่ยเอาดินลงจักหน่อยได้นี่ให้มันสูงขึ้นอีกจักหน่อยผมว่านี่ คือสิคักอยู่ ลงทุนเนาะยายเนาะ <laughs>
จังว่าอัน เขาเจ้าถามข่าวว่านาท่วมอยู่เอาขน้ำท่วมนาข่อยบ้านพังแดงมันสิมีหม้องอยู่
เพราะว่ามันสิเป็นแบบว่า
<laughs> หน้าโน่น
อันนี้ก็ผักยายเด้นี่เหยียบบ่ได้เด้
ท่วมดอกแต่งามโพดละเขาก็ได้เขาก็งามงามงาม
ข้าวงามบ่ยาย
งามแล้ว
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยข้าวใส่สูตรใด
ปุ๋ยยูเรียสอบเดียวเด้
บ่
เบิดหน้านี่4 ไร่ 5ไร่หน้า6ไร่นี่
เบิดหน้าก็งามเลย โอ้ยูเรีย
ยูเรียสอบเดียว
เดี๋ยวนี้กระสอบละลายปานใดยาย
สอบเท่าไรจ้ะ800กว่าบาท
800ก็คุ้มค่าได้กินข้าว
เพราะว่าหน้าข่อยมันหน้างามหน้าปลูกของหั่นน่ะ ถ้าปลูกของก็สิเห็นอยู่ตัวยามเพิ่นมาก็ได้
งามงามงามข้าวงาม
เขากันเขางามยังวะคืองอกยันแต่มันล่มนั่นล่ะ
มันถืกฝนมันก็งามมาแล้ว
เขางามอีหลียังวะ
แม่นบ่ บักพริกเครือต้นเดียวได้ขายเป็น20-30บ่ได้ยากจังหน่อยเนาะ
ก็สิเก็บอยู่แหละเก็บไปต้นนั่นต้นนี้ผู้สาแน่
นี่แหละคือ สรรพคุณหลักของบักพริกเครือมันสิทน
ไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยใส่โอ่งนี่โอ้แสดงว่าตอนนั้นเฮามานั่นยังบ่ทันได้เป็นนั่นเนาะยายเนาะ เพิ่นเอาขยะเอาหยังเศษอาหารเทลงนี่
เศษอาหารแหละเฮาบ่ทิ้งเศษอาหารเด้
ใส่อ่างนี่ บัดที่นี่สังเกตเบิ่งหน่วยมันครับพี่น้องปุดา
ขนาดลูกเก็บกินนี่หันเก็บอยู่ซั่นลูกบ่ให้ซื้อได้เก็บกินตลอด
มันดก นี่คือบักพริกเครือบักยอดมันนะปุดา มันก็งามยายแล้วก็สิปลูกผัก สันผักแพรวไปผสมใส่กันผัก ร่วมมีหยังในก็ยาย
มีผักแพรวผักสะระแหน่ผัก หอมเปรย์
ได้ยอดนี่เด้อ เพิ่นยกแปลงการยกแปลงเพิ่นว่าสิยกแปลงสูง
อันปลูกฟักทองไว้แล้วนั่นปลูกฟักทองได้ล่ะปลูกฟักทองได้แล้วนั่น
ฮะ โอ้ฟักทองบัดนี้นะ
เปลี่ยนพืชนั่นน่ะ
ฟักทองยายสิเก็บยอดไปขายแม่นบ่
เก็บยอดเก็บหมากหน่อยมันไปขาย
เก็บยอดไปขาย ผักหอมเพิ่นก็สิงามๆครับ
เอาเขือสูงๆออกเขืองามโพดบาดเอาฟักทองใส่
บัก
ผักพืชผักตัวอย่างผักอันนี้มันซะก่อน
ได้การได้การ บักเขือนี่เป็นบักเขือเขียวน้อยสีม่วงบ่ยายนี่
สีม่วงก็มีสีขาวก็มี ก็ยังว่าตาปลูกซับกันเนี่ยว่า
ปุ๋ยได้ใส่จังไหนปุ๋ยสูตรเสมอใส่อยู่บ่
ใส่แต่สูตร15แต่ที่แรกพู้นแหล้ว
ตอนแรกๆแล้วมันดินอยู่นี่มันมีแต่ปุ๋ย
ดินกับพี่แต่ปุ๋ยยังมันงามโพดแต่ว่ามันหลุด เชื้อโรคหลายมันงามโพด
เป็นแนวทางในการหารายได้ยายเราจะไปตลาดวันอังคารกับวันเสาร์เพิ่นสิเฮ็ดผัก
พ่ออยากไปนี่ล่ะ
เพิ่นก็เตรียมผัก กับเบิ่งแนวนี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะยายเนาะ
พอกินมันนอกเฮานี่ล่ะ
ถ้าบ่ไปเนี่ยถ้าบ่ไปหมู่ไปเขาได้เงินเพิ่นเจ้าของพยักไป
ว่าอาศัยแต่เงินผู้เฒ่าบ่ได้เด้
<laughs>
ก็ต้องซอยเหลือตัวเฮาซะก่อน
นั่นล่ะ
ก่อนเราสิอาศัยเพิ่น
ผักปลูกกันผักกัน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเน้นผักบุ้งยายสำลีผักบุ้ง
แล้วสำลีแล้วขายผักบุ้ง
เดี๋ยวจะแวะไปหาเราอยู่เรื่อยครับช่วงนี้ สิถ่ายคลิปได้น้อยแต่ว่าหันมาหายายใด ยายสำลีที่เป็นเซียนผักด้วยนี่ เซียนปลูกผักประสบการณ์การปลูกผักเบิ่งสังเกตแปลงแล้วนี่แปลงช่วงหน้าฝนก็ยืนตรงโน้นอย่างน้อยนะยายเนาะยายถมเลยได้เทื่อนึงแม่นบ่นี่
ทั้งหมด ถมแล้วก็โยงขึ้นมาพี่บัด
ถมเทื่อนึงแล้ววันนี้เฮาจากตรงนี้มันต่ำเฮาก็ดันขึ้นมาเทิงๆเอาใส่อีกจักรถนึงจักเที่ยวนึงยายนี่สิพอดีเลยผมว่าเนาะ
ดันขึ้นมาไว้กับ สิได้ใส่อีกอยู่ ค่อยใส่ไปนำปีเล็กปีน้อยนี่ล่ะ
กาว่าใส่คักๆสูงขึ้นมาเพิ่นเฮ็ดเฮือนหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็สิเฮ็ดผัก
จักสิเฮ็ดจะเฮ็ดหยังแล้วอนาคตทางหน้าแล้วแต่ลูกสิเฮ็ด
นี่แหละเบิ่งอัน ยายเพิ่นไปปลูกผักกะช่วงนี้ผักกาดก็ปลูกยากแต่ว่าก็ปลูกได้ ก็ได้ขายอยู่หั่นจะได้มัดละ 10บาท10บาทนะยายเนาะ
ปลูกยาก ก็ปลูกยากก็พอได้ขายอยู่
ล้างไปมัดไป มันบ่เหี่ยวบ่ยาย
บ่เดะล่ะ
คันเฮาล้างแล้ว
ล้างแล้วบ่เหี่ยว
เฮาก็มัดใส่เอาแนวทับไว้
ก็มัดใส่ในนี่แหละในกระปี้เฮานี่แหละ
ยามฝน
อ่อนๆงามๆผักธรรมชาติเฮาเนาะ
ก็ถือว่าเป็นปลอดสารพิษเนาะยายเนาะ
โอ้ยสารพิษธรรมชาติ
บ่ได้ใส่เคมีหยังหลาย
เคมีหยังล่ะยามนี้บ่ได้มีเคมีเด้
มีแต่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮานี่บ่
ใส่ฝุ่นขี้งัวเฮานี่แหละ
ขี้งัวเฮาก็งัวเลี้ยงงัวก็เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่
ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละใส่มันโลด
เป็น นั่นแหละเฮ็ดไป
เคมีบ่ได้เห็นบ่มันมีหลานน้อยนี่
พูดถึง
กับยามนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเคมีบ่ได้ฝนตกดู เฮาก็ใส่แล้วเฮาก็เก็บกินเนาะ
นั่นแหละยาย
ลูกก็ มาฮอดก็เก็บบ่ฟังเสียงลูกก็ได้กินโลดมันสิใส่อันเคมีได้ เขาเจ้าว่าใส่ยาฆ่าหญ้าอยู่บ่นำนาโอ้ยมันใส่บ่ได้ดอก ลูกมันตั้งแต่ลูกทั้งหลาน
ครับ มันก็เฮ็ดบ่ได้คือว่าเนาะยายเนาะ
ก็ธรรมชาติเฮานี่ล่ะขนาดเขาเจ้าว่าใส่อันคือบ่เอายาฆ่าหญ้ามาฉีดข่อยบ่ฉีดเด้อข่อยเพราะว่าข่อยเป็นลูกหลานข่อยมันกินนำกัน เฮาก็กินทุกอย่างที่ทำเนาะทำทุกอย่างที่กินเนาะมันก็ เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาก็บ่ต้องใส่มันดอก
ครับ
เอาแต่ เฮานี่ล่ะ
มันก็ปลอดภัยเฮาเนาะยายเนาะ
ปลอดภัยทั้งลูกทั้งหลานเฮานี่แหล้ว ก็เฮ็ดความปลอดภัยใส่เจ้าของ
เพราะอันเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้นี่เบิ่งเด้อสิไล่ให้ฟัง ตะไคร้เพิ่นเฮ็ด5มัดเท่านั้น50บาท เหาะผักกาดนี่ก็สิได้อยู่ วัง200ไป
ได้อยู่ดอกผักกาด 200 ได้อยู่
ได้บ่ยาย 250หอมรวมอีก
หัวก็สิได้อยู่หอมรวมก็สิ200-300พู้นล่ะนำกันพู้นล่ะ
ไม่เดี๋ยว500-600ตัวนี้
ได้ส่ำนี้
การลงทุนคือลงแห้งซื่อๆนี่ยายเนาะแม่นบ่
ก็ลงอยู่ดอกลงแฮงนำนี่ล่ะ
ลงแห้งกับลงการดูแลลกหญ้าลกในออก
ก็ส่ำนี่ล่ะ
ก็พอได้ใช้อยู่ตัวนี้เนาะ
เฮาก็บ่ได้อันนี้บ่ได้ดอกยามเฮาว่างมันแดดเฮาก็บ่เฮ็ดฝนตกเฮาก็บ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงอากาศเย็นๆเฮ็ดก็ประสาผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดไป
ครับ อากาศเย็นๆเฮ็ด ผู้เฒ่ามีเงินนี่ <laughs> พอได้ซื้อขนมให้หลานกิน
อย่าเว้า อย่าเว้าถูกหลาย ผู้เฒ่ามีเงินคือเจ้าว่าหั้นล่ะคุมื้อนี้
ยายขอเงินแหน่เพิ่นว่าติ
มันแฮ่งบ่ขอ
ไปตลาดก็ซื้อแนวมากินนำเนาะกับแลกเหมือนกับการแลกเปลี่ยนกันนะยายเนาะ
หลานแฮ่งมาฮอด แม่น
เฮาไปตลาดเฮาก็ไปเห็นอันนี้เป็นแต่ซื้อไว้เฮาก็ซื้อเฮาไปขายแล้วเฮาก็ได้เงินมาซื้อสลับหมุนเวียนกันไปนี่แหละ
หลานก็ หลานก็บ่ฮอดเรือนยายยาย ไปเอาขนมมาแล้วเด้หลาน
ก็เท่านั้นล่ะยายมีความสุขกับการเฮ็ดไป
แม่นอยู่มีความสุขอยู่
คันพูดถึงบักเขือเฮาก็ต้องเอาคุ้มหญ้าไว้เนาะยายเนาะ
คันบางคนเขาเจ้าว่าสีดแต่ข้อยบ่สีดข่อย
เฮาเอาผ้ายางคลุมไว้
ซุมมันข้างมันข่อยมันยากข้อยก็เกี่ยวให้งัว
เออ
หมุนเวียนไปนี่แหล้ว
นั่น นี่แหละวิถี
วิถีชีวิตอีสานเรา
อีสานบ้านเฮา ปลูกผักปลูกมีขายแต่ว่ายายปลูกเบิดปีเบิดชาติเด้ <laughs> ผู้ใดปกติเขาเจ้าหน้าฝนนี่เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมปลูกนะยายเนาะ มันเกิดจากหยัง
เฮ็ดยาก เขาเจ้าว่ามันเฮ็ดยาก
เฮ็ดยากอีหลี
ใจบ่อดใจบ่เพียรก็บ่ได้เฮ็ด
คันบ่เพียรอีหลีนี่ก็บ่ได้
ใจบ่เพียรใจบ่
เฮาพัดต้องเอาผักไปขายตลาด
เฮาก็จะไปขาย
ยายก็เลยมีวิธีการปลูกว่าคันหน้าฝนนี่ยกแปลงต้องยกสูง
ยกใส่กระถางล้อรถ มันสำบาย
ใส่กระถางล้อรถ เห็นบ่ครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังนี่แหละ ลกถางนี่ มื้ออื่นมาก็สิมาปลูก ลกสิปลูกโลด สำบายคือหยังนี่
นี่แหละความสุข
สมัยคุมื้อนี่เขาบ่ได้ยาก
ครับ ครับ
แต่กี้ โอ้ย ตาไปเฮ็ดขุดแปลงให้แน่ว่าซั่น
<laughs> เดี๋ยวนี้ใส่ทุกอันนี้ก็แล้วแล้วติ
บ่ยาก แต่ว่า
กระตอลงทุนซื้ออันละ 50 บาทบ่ได้นั่นนะ
อันใดล่ะ
แม่นบ่ 30 40 บ่ได้กระตอ ตะกร้านี่
แม่นอยู่
กาพลาสติกเนี่ยผมเคยซื้อ
เออ แม่นอยู่
แต่ว่าเราลงทุนเฮ็ด เพราะว่าคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็สิบ่มีผักอันหอมขาย
ลงเขาก็
ล้อรถเพิ่นเบิดแล้ว
ล้อรถเบิดเครื่องเบียน
เพิ่นก็เลยซื้อยังไงครับ
ไปถามล้อรถเบิดเขาเจ้าเลยว่าเขาเจ้ามาเอา มาขอไปชายแดนเบิดแล้วว่าซั่น
เออ ไปชายแดนไปแล้วเนี่ย
เขาเจ้าไปชายแดนเบิดแล้วว่าซั่น ว่าสิไปขอเขาเจ้า
สุดยอด
ว่าสิไปขออยู่อู่เขาเจ้านั่นล่ะ
คุณยาย ยายขอบคุณหลายๆ สิบ่กวน เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สิไปขายของตลาด มีวันอังคารกับวันเสาร์นะยายเนาะ
กับวันเสาร์
อยู่ดีมีแฮงเด้อตาด้วย
จ้า ขอบคุณ
สุดยอด ค่ะ สุดยอด เยี่ยมครับ เนี่ยครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายใด เซียนปลูกผักเลยนี่ แห่งปีเลย เพิ่นปลูกมะเขือ ปลูกหอม ปลูกหอมรวม ปลูกหลายอย่างครับ ปลูกผักกาด จักหน่อยหน้าเพิ่นยกแปลงหน้าสิปลูกบักถั่วได้ทางหน้า สังเกตเบิ่ง เห็นบ่ยาย บักแตงบักถั่วเลยเนาะ
บักแตง แต่หน้าเฮือนนั่นแคมแปลงผักกาดนั่นก็สิปลูกบักแตง
เป็นกำลังใจให้คุณยาย
ตาไว้ปลูกบักแตงว่าซั่น
สุดยอด ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ ก็วันนี้มาคลิปจะน้อยๆหน่อยครับ เพราะว่าหน้าฝน ก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณครับ